หวัดดีจ้า ดูดูดู นี่ตอแหลเนี่ย มีความสุขจริงๆ ฟ้ากำลังนั่งดูอยู่ว่า <coughs> จะเอาอะไรก่อน อันนี้หลังบ้านนะคะ พี่ๆ เพื่อนๆจ๋า นี่ มันจะมีความสุขเนี่ยที่สุดของแจ้เลยเนี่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 ย เนี่ย ข้างหลังนี่เป็นบันไดนะ เพราะว่าเดี๋ยวฟ้าจะเปลี่ยนสีบ้าน เป็นไงมั่งลูกหืม ดูสิน่ะดูหน้าสินั่นน่ะ มีความสุขไหม เมื่อเช้าตื่นมาฟ้าก็ เข้าไปโฟนกับเพื่อนแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวจะให้พี่ๆดูฟ้าไม่รู้จะทำยังไงกับ สนามหลังบ้านหน้าบ้าน เพราะว่ามันแห้งมาก นะเจ้าของเก่าเขาไม่ค่อยได้ดูแลเท่าไหร่ เดี๋ยวฟ้าต้องมาบูรณะใหม่ อืม ได้ยินเสียงไหมคะ เสียงเพื่อนบ้านเขา ติดเครื่อง เดี๋ยว เดี๋ยวฟ้ากลับกล้อง อ่ะ กลับไม่ได้ ไม่รู้กลับตรงไหน ไหม เดี๋ยวฟ้าจะทำไอ้นี่ให้ดูจะจะถ่าย ที่บ้านให้ดูดอกไม้ที่ฟ้าชอบเก็บไปใส่แจกัน คิดถึงพี่ๆเพื่อนๆนะ ฉันคิดถึงเธอมากเลยอะ่ะ คิดถึงอาหารไทย คิดถึงเพื่อนๆที่ เมืองไทย <laughs> คิดถึงส้มตำ <laughs> นี่นี่ดูหน้าดูหน้าตอนแรกตอนแหลดูหน้าสิ มีความสุขเห็นไหมนั่งกับแม่นี่ เห็นไหม โอ้โหดูหน้ามัน ดูดูดู ดูหน้ามัน มีความสุขที่สุดอะจะหลับนั่นน่ะ จะหลับ ทำไมลูกหืม หืม นี่ไม่ฉี่ นี่ไม่ฉี่ใส่ที่นอนนะ หมาฟ้าไม่ฉี่ใส่บ้านนะ อืม ไม่เหมือนอีพุซาดอง นะน่ะหมาฟ้าไม่เป็นนะดูดิเห็นไหม ดู อากาศดี เตรียมเคิมหลับปะเดี๋ยวเดี๋ยวฟ้าพาไปดู เอ่อ สวนข้างๆบ้านกับหลังบ้านก่อนว่า ที่ยังไม่ได้โชว์เนี่ย เพราะว่ามันยังต้องทำอีกเยอะเลยค่ะ อาจจะสักสองปีสามปีเนาะ แต่ฟ้าจะทำให้มันสวยๆแหละ แต่ตอนนี้เนี่ยคือมันแห้ง นะคะ เพราะว่าเจ้าของเก่าเขาไม่ค่อยดูแลเท่าไหร่ เดี๋ยวเราไปดูสวนกันนะว่า เอ่อที่บ้านฟ้าเนี่ยจะทำอะไรได้บ้างนะคะ ดูดูหมาสิ ดูหมาสิ โอ้ยมีความสุข คึกจังเลยเนี่ย นู่นที่วิ่งของเขา ฉี่ก่อน ไปฉี่เร็ว ไปฉี่เร็ว สบายสิจ๊ะ จะให้เพื่อนๆดู เดี๋ยว เนี่ยต้องทำใหม่บูรณะใหม่หมดเลย นี่ โอ้ยนี่ข้างบ้านฟ้า ดูดูดูเห็นไหม ดอกไม้ ต้องทำใหม่ทั้งหมด เดี๋ยวฟ้าจะค่อยๆทำ นี่ โอ้ยล้มละไอ้ต้นนี้โอ้ ดูดิเนี่ยมันยาวไง นี่ เพื่อนๆดูสวยไหม ตอนนี้มันต้องค่อยๆจัดการสวน เนี่ยตรงนี้ฟ้าจะเอาออกทั้งหมดเลยเห็นไหม ตรงนี้จะเอาออก แม่ต้นไม้ ดู ดูข้างบ้านอันนี้ข้างบ้าน ไป เดี๋ยวฟ้าพาไปดูดอกไม้กัน นี่ต้นเมเปิล นี่นะที่ฟ้า มันค่อนข้างแห้งนิดนึงอะเพราะว่ามันไม่มีคนดูแล นี่เห็นไหม เนี่ยที่ฟ้าใส่ใส่ กระถางเนี่ยดอกไม้ อันนี้ต้นพัมนะคะต้นเมเปิล ต้นเมเปิล เดี๋ยวดู พาไปดู โอ้โห อ้าวหมาทำอะไรจ๊ะ หมาทำอะไร หืม ทำอะไรตรงนี้ ทำอะไรลูกฉี่ยัง ฉี่ยัง ดูดูดู นี่หลังบ้าน ที่นี่เขามีกฎไม่ดีเลยเนาะผัวจ๋า ห้ามรดน้ำตอนกลางวัน นี่ต้นลาเวนเดอร์ ต้นแอปเปิล ต้นแอปเปิลนะจ๊ะ ตอนแรกมาอยู่ใหม่ๆ ไม่นี่ออกสีม่วงละเห็นไหมตอนแรกเป็นสีขาวพอโดนน้ำเข้าไปหน่อยนี่โอ้โห สีม่วงเริ่มออก ตอนแรกเป็นสีขาวเพราะว่ามันแห้งมากไม่มีใครดูแลมัน อันนี้ที่ฟ้าใส่แจกัน นี่มาดูนี่ โอ้ย ต้นนี้ก็สวย เนี่ยนะโอ้ข้างหลังบ้านเป็น โอ้ยตายตายน่าจะมีเห็ดเดี๋ยวรอหน้าฝน ค่อยไปเก็บ นี่ นี่ หลังบ้าน หืม แสงจ้าไปนิดนึง นี่ฟ้าจะให้ดูเห็นไหมดอกไม้ อันนี้กี่องศาตอนนี้ ร้อนนะวันเนี้ย วันนี้ร้อน นี่ เห็นไหม ข้างบ้านนะจ้า ยี่สิบหกเหรอเออวันนี้ร้อน ตรงนี้มันเอาไว้เก็บน้ำเพราะว่าที่เนี่ยกลางวันเนี่ยถ้าพระอาทิตย์ไม่ตกดินอ่ะเขาไม่ให้รดน้ำต้นไม้ไง เห็นไหมนี่ข้างบ้านทั้งหมดเลยนะคะเนี่ยเนื้อที่เดี๋ยวตรงนี้จะอ๋ออันนี้เป็นของเจ้าของเดิมเขาปลูกไอ้มันฝรั่ง เดี๋ยวต้องรื้อออกทำเป็นกรีนเฮาส์แห้งมากเห็นไหมต้องค่อยๆบูรณะมันไปนี่นะคะ สนามหลังบ้าน แดดจ้าไปหน่อยถ่ายไม่ค่อยสวย ค่อยๆ เดี๋ยวค่อยๆจัดค่อยๆแต่งค่อยๆเก็บค่อยๆรดน้ำเนี่ยดอกไม้ สวยไหมเพื่อนๆผัวไปซื้อเตาบาร์บีคิวมาอีกแล้วเดี๋ยวค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆสักสองสามปีน่าจะสวยนะผัวเนาะ
Yeah.
<laughs>
It's gonna take a couple years.
เออเนี่ยที่ขาดไม่ได้เนี่ยรองเท้านันยางอยากอยากเหยียบหน้ากะหรี่ว่ะคันตีนว่ะอยากเหยียบหน้ากะหรี่อ่ะ <laughs> นี่เอาไปกัดเลยนะนี่รองเท้ากูเนี่ยอีกะหรี่เนี่ยนันยางโอ้คันตีนว่ะอยากเหยียบหน้ากะหรี่